ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีตัวสองดอกสี่จุดมารีวิวนะครับผม กำลังจะสองดอกทองแล้ว มี point ในตัวอยู่ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ สี่หมื่นสองพัน ครับผม ดูอาวุธกันครับ อาวุธนะครับผม ตัวนี้คิดอาร์คครบหมดนะครับผม คิดอาร์คถาวรครบหมดครับ นี่ครับ อันนี้คิดครับผม ครับ สไนนะครับ มีทั้ง L เขียวนะครับ นี่ครับ ดากูนอฟ นี่สไนทองสิบห้าวัน ตัวนี้มีบาเลตนะครับผม บาเลตครับผม บาเลต L เขียว ส่วนลูกซองนี่ครับผม ซองควงซองลายไม้ครบนะครับ อันนี้ปืนร้อยนัดครับผม มีนี่ด้วย พกนะครับ ส่วนพกนี่ เอ็ม เค ยี่สิบสาม ครับผม มีโม่ มีก๊อก มีพกบอมครับ ครบครับผม มาดูตัวละครครับ ตัวละครครับ มีทารันทูล่าหกสิบเจ็ดวันครับ อันนี้คีนายอีกแปดสิบเอ็ดวันครับ อันนี้ตัวละร้อยยี่สิบเก้าวัน ฉายานี่น่าจะครบทุกช่องครับ เบเล่ห้าใบ มีราชากะโหลกสามสิบวันครับผม ยังไม่ได้เปิดครับตัวนี้ อันนี้มีแพนด้าสิบสี่วัน ยังไม่ได้เปิดเหมือนกัน อันนี้สามวันครับ ไอเทมนี้สองวัน หนึ่งชิ้น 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 ร้อยสิบหกชิ้น อันนี้หนึ่งชิ้นครับ ดูฉายาครับผมฉายาครบทุกช่องครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลด้วยนะครับผม ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลครับ ไปใส่เมลของตัวเองได้เลยครับผม